องค์กรเอกชนเป็นตัวหลักของแต่ละจังหวัดเนี่ย เขาทำงานเหมือนกับว่าเดินขนานกันไป แต่ตอนเนี้ยเราไม่ต้องการแบบนั้น เราต้องการจะผลักดันในจังหวัดเนี่ยให้มันโดดเด่น เราก็ต้องใช้สภาอุตสาหกรรมกับหอการค้าเนี่ยเดินคู่กันไป นะครับ แล้ววันเนี้ย วันแรก ตอนที่ผมมีประชุมสามัญใหญ่นะก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือดร.จุฬาสุขมานพซึ่งเขาสอนผมมาตั้งแต่ตอนผมเรียนปริญญาโทปี 48 นะครับ แล้วโครงการเนี่ยซึ่งหลายๆท่านที่อยู่ในสภาอุตสาหกรรมในหอการค้าเนี่ยซึ่งมีที่ติดและแม่น้ำติดริมแม่น้ำคราวนี้มันใช้ประโยชน์ได้น้อย ผมก็เลยผนึกกำลังกับพี่สุกัน ก็ร่างจดหมายขึ้นมาฉบับหนึ่งเดี๋ยวจะส่งให้กับ รองเลขาของเลขาไม่ใช่รองเลขาเลขา EC นะครับจะส่งเข้าไปเราผนึกกำลังก็คือใช้จดหมายฉบับเดียวกัน แต่ว่าเราก็จะใช้สภาอุตสาหกรรมกับหอการค้าเนี่ยร่วมกันไปเลย มันจะได้มีกำลังพอจะได้เห็นว่าเราไม่ได้เป็นฝักเป็นฝ่ายเราต้องการร่วมกัน เพราะฉะนั้นโครงการหลายๆโครงการต่อไปนี้เนี่ยเราจะทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีความยินดีกับพวกเราแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของหอการค้าหรือในส่วนของสภาอุตสาหกรรมเนี่ย ของนสช.เราเนี่ยเดินควบคู่กันไป มันก็จะได้ตรงนี้มาส่วนหนึ่งเราได้ความรู้จากอาจารย์แดงมาเนี่ยเราก็มาปรับปรุงและใช้ ในหอการค้าเราในสภาอุตสาหกรรมเราทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสภา อุตสาหกรรมกับหอการค้าเนี่ยเราจะไม่แบ่งแยก เราจะไปด้วยกันตรงไหนที่เราสามารถผนึกกำลังได้หรือเรารวมกันได้หรือเราสามารถจะ ร่วมมือกันได้เราจะไปตรงนั้นนะครับแล้ววันนี้ก็ผมว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะจริงๆจังหวัดเนี่ยมันควรจะไปด้วยกันอยู่แล้วแต่บังเอิญมันก็ ไปคู่ขนานกันมาตลอด